เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้นอกจากสวยแล้วราคายังย่อมเยาด้วยนะครับรถปี 2006 ราคาเพียง 59,500 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้เป็น Chevrolet Optra ครับปี 2549 ครับเครื่องดีเกียร์ดีครับแอร์เย็นฉ่ำภายในสวยครับช่วงล่างก็ยังดี รถไม่เคยแก๊สนะครับไม่มีชนหนัก ภาษีปี 66 นั่นเลยนะครับภาษีไม่ขาดครับใช้กันยันปีหน้าครับเล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้พิกัดดูรถที่นครปฐมนะครับแถวศาลากลางจังหวัดนะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ สีสันก็เงางามบอดี้สวยๆเดิมๆบางๆครับรูปทรงสวยงามเอาไปขี่กันหล่อๆครับปี 2006 59,500 บาทเท่านั้นครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยครับไม่มีรอยชน ภายในเป็นเบาะผ้าครับเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่โทนสีครีมครับมีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสเป็นเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้านะครับ ก็สวยๆครับภายในท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้ครับทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ